จังหวะที่กาบีเข่าขาดเลยนะฮะล่าสุดคือเข่าขาดนะครับ
เอ็นเข่าขาดเอ็นเข่า
เอ็นเข่าขาดมันอยู่ในนาที 23 นะครับแต่ทีเนี้ยมันมีช็อตก่อนหน้าที่เขาอันนี้คือนาทีนี่คือนาที 19 ก่อนนะครับ
เนี่ยดูโดนเข่าขา
คือตอนแรกอันเนี้ยมันอาจจะออกไปใน social media ค่อนข้างน้อยนะครับว่ากาบีตอนแรกกระโดดมาแล้วก็เข่าบิดแล้วก็ขาดเลยใช่ไหมแต่จริงๆครับจุดเกิดเหตุเริ่มต้นเนี่ยเกิดขึ้นนาที 19 ก่อนนะครับก็คือเขาโดนนักเตะจอร์เจียครับเนี่ยฮะคุณผู้ชมเห็นเข่าซ้ายไหมครับ
อู้นี่ไง โอ้
เข่าซ้ายของนักเตะจอร์เจียครับจิ้มไปแล้วทำให้เข่าขวาของกาบีบิดนะครับอันนี้คือช็อตแรกก่อนนะครับ
เราว่า เราว่าขาดเราว่าอันนี้นะโอ้อยากโทรหาพี่โต้งเลยเราว่าจังหวะเนี้ยอาจจะฉีกไปแล้ว
ใช่ฉีกแน่นอน 100% กระโดดอีกรอบนึง
แล้วพอไปลงน้ำหนักซ้ำ อีกรอบจังหวะเมื่อกี้ที่เราเห็นตอนก่อนเบรกอะค่ะอันนั้นอาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้
อันนี้นาที 22
MRI ออกมาว่า คือการแถลงออกมาว่า complete tear เนี่ยก็คือขาด
อีกรอบ หนึ่ง
แปลเป็นไทยว่าขาดกระจุยอะค่ะ ขาดกระจุยก็คือ
ใช่
ACL เอ็นไขว้หน้าที่มันตัวเนี่ยที่เขาจับอะนะตอนนั้นอะ คือเดาว่าจังหวะแรกเนี่ยจังหวะปะทะแรกอาจจะรู้สึกอยู่ละแต่พอมัน
ใช่เกิน 50% แล้วอ่ะ
อาจจะแบบแต่พอจังหวะที่เนี่ยวิ่งไปเองแล้วลงเข่าแล้วมันลงวางจังหวะวางขาค่ะลงน้ำหนักอย่างนั้นไปอีกมันเลยทำให้ไอ้ที่ปิ่มๆอยู่เนี่ยคือแครก
ใช่เรียบร้อยฮะ ใช่จากที่แบบฉีกหนักก็ขาดเลยครับ
แต่จังหวะแรกก็ไม่ควรลุกขึ้นมาเล่นต่ออีก 3 นาทีแล้วนะ
นั่นนี่ไงกำลังจะพูดต่อเลยว่า ไอ้ตรงเนี้ยหลังๆเขามีการคุยกันว่านักบอลน่ะไปโทษแพทย์ อันนี้เคสเหมือนใครเลยรู้ป่ะเหมือนเฟเดริโกเคียซ่าเลยของยูเว่แต่เฟเดริโกเคียซ่าหมอโดนด่าแต่เคสเนี้ยต้องไปดูว่านักบอลน่ะมันไปบอกว่าไหวหรือเปล่าเคสของเคียซ่าเนี่ยนะคุณผู้ชมแบบนี้เลยโดนเข้าเสร็จเขาบอกหันเขา จับไปที่เข่าเขาบอกโอ้เจ็บมากเลยเจ็บมากเลยแล้วหมอฮะหมอฉีดสเปรย์เว้ยของยูเว่ฉีดสเปรย์แล้วก็ฉีดแล้วหมอบอกโอเคใช่ไหมโอเคกลับไปเล่นต่อเคียซ่าเข่าขาดเลย
มันควรจะเจ็บมากป๊อป
แต่อันเนี้ยต้องไปดูว่าระหว่างหมอกับกาบีอ่ะ
คือ
บทสนทนา
คุยกันว่ายังไง
คุยยังไงถ้ากาบีบอกขอจริงๆหมอต้องห้าม
แต่ เอาจริงป่ะประสบการณ์จริงเลยนะของนี้น่ะไม่เจ็บเลยตอนที่ขาด
อืม
เพราะมันไม่โดนอะไรสักอย่างคือจำไม่ได้หมอพูดอะไรมันไม่โดนอะไรสักอย่างแต่อันเนี้ยของกาบีอะจังหวะแรกอะถ้ามันแค่ขาดแล้วมันไม่ได้กระทบเส้นตัวอื่นๆเอ็นรับรองบางทีมันไม่เจ็บนะมันชา
อืม อืม
มันจะแบบเหมือนแบบเฮ้ยก็ งแงกก็แงกหน่อยแต่ก็ยังเล่นได้ก็เลยเล่นต่อก็เป็นไปได้แต่ไอ้รอบสองเนี่ยพอที่โดนแล้วขาดกระจุยเนี่ยเขาบอกว่ามันไปโดนหมอนรองเข่าด้วยค่ะ
ลั่นเลย อืม
คือพอเหมือนกับ มันก็เลยเอาเป็นว่าต้องผ่า
ครับ
ทีเนี้ยประเด็นคือ confirm แล้วนะคะว่า ACL ขาดคือเอ็นไขว้หน้าขาดซึ่งอาการแบบนี้นักฟุตบอลเป็นเยอะ
อืม
หมายความว่า อย่างตอนฟันไดอย่างเงี้ยก็เป็น
ครับ
ก็ประมาณ6 7 8 เดือนแถวๆนี้ขึ้นกับระยะเวลาการฟื้นตัว
Recovery อีกก็
ใช่
ตีไปเลย1ปี
แต่เอาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะโอ้โหเป็นแบบนี้นะนักฟุตบอลกลับมายาก
ครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไปแล้วไปเลยกลับมาไม่ 100% เหมือนเดิมแต่เดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าเทคโนโลยีต่างๆการแพทย์การผ่าตัดการทำ rehab การอะไรอย่างเงี้ยมันดีขึ้นมากนะคะแล้วก็ระดับโหกาบีอะ ก็ต้องเต็มที่อยู่แล้วเชื่อว่าสุดท้ายน้องก็คงกลับมาได้แหละอาจจะไม่ ไม่ <laughs> พูดว่าไงไม่100%แต่ก็ได้สูงสุดแบบ 95 96 อะไรอย่างเงี้ยอย่าเพิ่งถอดใจแต่แน่นอนบาร์เซโลนาโมโหมาก
ก็เดลาฟูเอนเต้เห็นบอกว่าโทรไปคุยกับ สโมสรบาร์เซโลนาด้วยตัวเองนะคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้ฝืนใช้กาบีนะก่อนหน้านี้ไม่มีอาการบาดเจ็บเลยนะ
ค่ะ
แต่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเขาใช้คำว่าเป็นภาษาอังกฤษใช้เป็น coincidence และ accidentally คือทั้งเรื่องบังเอิญแล้วก็อุบัติเหตุทางลูกหนังนะครับแต่ก็ไม่ต้องแปลกใจครับไม่ต้องไปด่าสเปนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าอย่างเรอัลมาดริดครับหาย
ค่ะ
นักเตะหายหน้าไปถึง3คนทั้งชูเอเมนี่จูดเบลลิงแฮมแล้วก็ล่าสุดวินิซิอุสจูเนียร์ครับเล่นให้กับทีมชาติบราซิลนะครับเจ็บเหมือนกันครับแล้ว จากผลการตรวจนะครับ hamstring ปริ
โอ้
ก็ถึงกุมภาเลยเขาก็เลยพูดกันว่านะตอนนี้นักบอลอ่ะมันเหมือนหุ่นยนต์แล้ว เล่นฟุตบอลโลกกลางซีซั่นเกิดขึ้น พอมาปีนี้แทนที่ จะทำให้มัน smooth ให้มันมากขึ้นเพิ่มเวลาทดเวลาบาดเจ็บไปอีก
แต่เอา
นัดหนึ่งเล่น100 นาทีอย่างเงี้ย่
ใช โอ้โหแล้วคือทำไมไม่มองถ้ามองมุมแบบ ถ้าจะมาวิเคราะห์กันจริงๆนะจะมองว่าฟูเอนเต้เขาก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นอุบัติเหตุคือมันเกิดขึ้นกับนักฟุตบอลได้ทุกคนมันโชคร้ายเอาตรงๆ
ครับ
แล้วการที่บาร์เซโลนาหรือแฟนบาร์ซ่าบอกว่าเฮ้ยก็จะไปเข้ารอบไปแล้วคุณจะเอาตัวผู้เล่นอย่างนี้มาลงทำไม ก็ไม่มีใครรู้ไงก็ปกติเขาก็ทำแบบนี้
ใช่ ก็สร้างความต่อเนื่องให้กับเกมอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ว่าไปแต่คือเอาจริงๆคือโชคร้ายนั่นแหละ โชคร้ายมากๆแล้วก็
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขาเคยมีเคสของเปดี้แล้วนะซึ่งจริงหมอก็เคยออกมาบอกว่า
อืม
นักฟุตบอลที่เขาเล่นแบบ50-60 เกมต่อ1ปีอย่างเงี้ย มันส่งผลต่ออนาคต 100%
ค่ะ
เพราะว่ากล้ามเนื้อทุกอย่างมันได้ใช้แบบเป็นเปดี้ตอนนั้นที่มีคนแซวเป็นภาพใน
อืม
social media ว่าได้นอนหรือยังใช่ไหม
อืม
ที่แบบ เล่นโอลิมปิกเล่นอะไรตลอดอะสุดท้ายก็เจ็บยาวไปรอบหนึ่ง
เนี่ย เนี่ยอันนี้น่าสนใจเพราะว่าอย่างเคสของกาบีเนี่ยส่วนใหญ่เวลาผ่าค่ะรู้สึกอย่างของเดี๋ยวเขาจะเอา hamstring เอ็น hamstring มาใช้
ครับ
มันจะมีเอ็นลูกสะบ้าเอ็น hamstring อยากรู้เหมือนกันว่าอย่างนักเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างเงี้ย พอเอาเอ็น hamstring มาใช้กล้ามเนื้อ hamstring ก็ต้องบิวขึ้นมาอีก
อืม
เพื่อให้มันมารับกับแรงกระแทกของการใช้งานที่มันแบบ
ใช่
อย่างฟานไดเอาจริงๆเมื่อกี้มี SMS เออไม่ใช่ SMS live chat บอกถึงเขากว่าจะกลับมาปกติอะ กว่าจะกลับมาแบบใกล้เคียงเดิมอะก็ใช้เวลานานนะ
อืมโหแน่นอน